มองต่างอย่างมีธรรม
มนุษย์เราหรือว่าคนเราเนี่ยบางทีเกิดมาทำไมครับเพราะว่าเกิดมาแล้วบางทีมันก็จะมีแต่ปัญหามีแต่ความทุกข์วันๆเราก็มัวแต่แสวงหาความสุขแสวงหาคำตอบ และคนเรานี่เกิดมาเพราะอะไรครับพระอาจารย์
มักมีคำถามว่าคนเราเกิดมาทำไม เพราะเกิดมาแล้วก็มีแต่ทุกข์ บางคนตอบว่าเกิดมาใช้กรรม นั่นไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้อง ในทางพระพุทธศาสนาท่านบอกว่าเราเกิดมาเพื่อพัฒนากรรม คือพัฒนาชีวิตของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไป จนไปถึงวิวัฒนาการสูงสุดของความเป็นมนุษย์ นั่นก็คือบรรลุภาวะพระนิพพาน ฉะนั้นถ้าใครมาถามเราว่าเกิดมาทำไม ก็ไม่ต้องไปสับสนกับใครเขา ตอบเข้าไปว่าเกิดมาเพื่อพัฒนาชีวิตของเรา ให้วิวัฒนาการถึงจุดสูงสุด อันได้แก่การบรรลุภาวะพระนิพพาน พอบรรลุภาวะพระนิพพานเราก็เป็นอริยบุคคล และนั่นแหละคือเหตุผลที่เราเกิดมาในโลกนี้